ว่าในเรื่องขอทานในยุค 2025 นะครับ ไม่ได้เหมือนขอทานที่คุณรู้จักมาแล้วนะครับ ว่าเป็นขอทานจากเขมรนะครับ มานั่งไล่ขอทานหรือขอทานที่อินเดียที่เยอะๆนะครับ หรือว่าเป็นพวกโฮมเลสไร้บ้านเนื้อตัวสกปรกรุงรังนะครับ หรือแม้แต่ในหนังจีนอย่างพวกพักกยาจกนะครับ ปัจจุบันนะครับขอทานเนี่ยอัปเกรดตัวเองไปเยอะมากครับ ในเรื่องอะไรครับ ในเรื่องของตัวตนขอทาน และก็ในเรื่องของแฟชั่นขอทานครับพ่อเลี้ยงจะมาเล่าให้ฟังครับ เรื่องแรกนะครับก็คือขอทานที่หล่อระดับนายแบบนะครับ เขาบอกว่าไม่อยากทำงานนะครับ อาชีพนี้มันง่ายดีครับกลายเป็นกระแสร้อนแรงในโลกโซเชียลครับ เมื่อแบรดเลิฟนะครับหนุ่มอเมริกันโพสต์คลิปที่เขายืนถือป้ายขอเงินริมถนนในเมืองปาล์มสปริงนะครับในแคลิฟอร์เนียครับแบรดเลิฟเนี่ยสะดุดตาชาวเน็ตอย่างมากครับ เพราะบอกว่าเป็นขอทานที่หน้าตาดีที่สุดคนหนึ่งครับ เขาเริ่มโพสต์วิดีโอเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของตัวเองบน TikTok ส่วนตัวตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ จนกระทั่งไม่นานนี้ครับคลิปของเขากลายเป็นไวรัลครับเขากลายเป็นที่สนใจทันทีครับ หลายคอมเมนต์ได้กล่าวว่าเขาหล่อพอที่เทียบเป็นนายแบบระดับโลกได้เลยนะครับ อยากแต่งงานกับเขาพรุ่งนี้เลย แต่แบรดเลิฟยืนยันครับว่าเขาไม่ได้เป็นคนไร้บ้านครับ แม้จะมีคนเชียร์ให้เข้าวงการถ่ายแบบหรือโฆษณานะครับ แต่แบรดยืนยันครับบอกว่าผมไม่สนใจครับ ผมเป็นขอทานมืออาชีพครับ ไม่สนใจงานนายแบบหรืองานแสดงเขาพูดชัดเจนเขาบอกว่า ผมไม่อยากเป็นนายแบบจริง ๆ ครับ ไม่ต้องห่วงผม ผมไม่สนใจจะหางานเลย ถ้าผมอยากทำงาน ผมก็จะไปทำผมเคยเป็นพยาบาลแต่ไม่อยากทำแล้ว การขอทานแบบนี้ง่ายกว่ามาก นั่นแหละความในใจของผม ผมเกลียดที่จะพูดแบบนี้ แต่บางคนแค่ไม่อยากทำงาน และผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับก็ต้องบอกครับว่าเขาสามารถใช้โซเชียลมีเดียนะครับ แล้วก็ด้วยความที่หน้าตาหล่อครับทำอาชีพขอทานได้อย่างภาคภูมิครับ ซึ่งอาชีพนี้ครับก็เป็นอาชีพที่มีมาแต่โบราณนาการแล้วนะครับ ยังไม่จบเรื่องขอทานครับ นี่ก็เป็นข่าวที่ไปทั่วสำนักข่าวแล้วก็โลกโซเชียลครับ ก็คือเป็นแฟชั่นขอทานครับ เป็นไวรัลจากงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ครับ โดยมีหนุ่มจีนนะครับสวมเสื้อขาดรุ่งริ่งนะครับเดินชิลไปในงานมหกรรมเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ครับซึ่งวันต่อมาครับกลุ่มสื่อแล้วก็แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียจีนครับก็แห่กันลงคลิปภาพหนุ่มคนนี้ครับที่ใส่เสื้อขาดนะครับซึ่งเป็นเรื่องน่าตกใจครับเพราะว่าเสื้อขาดรุ่งริ่งที่เขาใส่แบบยาจกเนี่ยครับมีแค่ 10 ตัวในโลกเท่านั้นนะครับเสื้อตัวนี้ครับขาดเป็นรูใหญ่เป็นเสื้อรุ่น Limited Edition ของ Balenciaga นะครับแบรนด์ระดับตำนานจากสเปนนะครับที่ทำออกมาแค่ 10 ตัววางจำหน่ายทั่วโลกเสื้อ limited รุ่นนี้ครับสูงถึง 260,000 หยวนนะครับหรือว่า 1.191 ล้านบาทนะครับโดยที่มีอีกแหล่งข่าวบอกครับว่าบรรดาสาวๆอินฟลูครับที่แรกพบชายสวมเสื้อขาดเป็นรูใหญ่ๆ คนนี้นะครับต่างไม่กล้าไปหาเขาครับนึกว่าเขาเป็นขอทานจริงๆครับว่าเป็นเนี่ยคนไร้บ้านนะครับมาดูงานเซี่ยงไฮ้ครับแต่เมื่อรู้ความจริงครับ สาวๆ รี่เข้าไปขอจับมือเลยครับนะครับ ก็ถึงบอกครับโอ้โห คนเรานี่มันวัดกันที่ของวัดกันที่วัตถุจริงๆครับ เอาเป็นว่าเรื่องของขอทาน 2025 ก็มีประมาณนี้ครับ ตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรกินกันแล้วครับ เศรษฐกิจก็ไม่ดีครับ ไปเป็นขอทานกันเลยครับ